สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะกะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จันจิรานี่ไล่บ่ได้เนาะค่ะเนาะมันเป็นแบบว่าสัญญาณบ่ค่อยสิดีเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะพ่อสวาทเพิ่นก็มารออยู่นี่แต่โดนแล้วเนาะค่ะคุ้มขึ้นไล่3เทื่อ4เทื่อแล้วเนาะค่ะ เป็นน้ำฝนตกเนาะค่ะพายุเข้าเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดให้บ่มีสัญญาณเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เด้อพี่น้องเด้อสิได้บ่พลาดแนวทางใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะกะมีตำลาวพ่อสวาทเนาะค่ะตำลาวพ่อสวาทฝันแม่นหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องเอา FC กะสิเข้ามารอมาถากันหลายแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาเขาไปหาพ่อสวาทเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้าพ่อสัวาท
สวัสดีคร บแอดมินทุก FC ทุกคนเด้อ
ค่ะ
โอ้
ค่ะพ่อสวาทโอ้ยรับสายใหม่ได้ติค่ะพ่อ
แมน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 สวัสดีเด้อ FC ทุกคนเด็กกับแอดมินทุกคนแอดมินนำเด็กกับ FC นำเด้อฝนตกฝนตก
ค่ะ ค่ะ ฝนตกบ่ค่อยมีสัญญาณเนาะ
ฝนตกแห้งแห้ง พายุเข้าวิสัญญาณแหม่
ว่าสิไลฟ์สดแล้วบ่ได้ไลฟ์เด้พ่อ
<laughs> สัญญาณบ่มีแหม่
ค่ะ
เออ
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ FC ที่อยู่ทางบ้านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็
เออ แมน
สิมา ถามแนวทางพ่อสวาทเนาะค่ะตำลาวแซ่บๆเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะพ่อก็ไปขายของฮอตมาบ่จ้ะพ่อ
พอตมาอุ้ยฝนตกแห้งอีดีแหม่
ฝนตกแฮงบ่เปียกเบิดแล้วติ
ลุยเลยเปียกก็เปียกย่อมก็ย่อมเด้อ
ยอมเปียก
เออ พอต้องลุยให้เลย พอต้องไปให้ถึงที่สุด
ค่ะ อืม
จุดหมายปลายทางมันสิได้ส่ำใดพ่อก็ต้องไป
ค่ะ
บ่ไปก็บ่ได้ก็ นี่โตนพวกลูกค้าพ่อนี่เขาก็นำพอโทรนำมิแต่โทรนำบัดจัก
อืม
F F ไอ้พวก FC โทรมาเนี่ยจักอันนั้นเรียกมุนปุยได้เลยโอ้ยสายสิไหม
<laughs>
<laughs> โอ้ สายสิไหม
สายสิใหม่เลยบ่จ้ะโอ้ยของตำลาวมันแซ่บเนาะ
แม่น แม่นบอกโอ้ยตอนนี้พ่อก็ดีใจแล้วนะได้ยินว่า FC กัน มัก
ค่ะ
ตำลาว
บัดนี้มื้อวานนี้ เฒ่าพ่อก็ได้ไปพ่อสวาทนี่ได้ไปเฮ็ดบุญแล้วบ่จ้า
แม่นครับไปเฮ็ดแล้ว
จันจิราก็ได้ไปนำเนาะมื้อนั้นเนาะ
ไป เยี่ยมไปไอ้แอดมินจันจิราล่ะ
จ้า
ไปนำกัน
ไปเฮ็ดบุญให้เฒ่าพ่อ
ไปเฮ็ด ให้ทวผู้เราเสียนั่น
เพราะว่าพ่อเว้าไว้บ่ค่ะ
แม่นมันว่าอยากได้อยากกินอยากแต่ว่ามันมีอันนี้หน่อยเฮาก็เฮ็ดตามหน่อยนะแต่ก่อน
อืม อืมจ้า
มันมีไอ้ปัจจัยหน่อยเฮาก็ต้องทำตามหน่อย
ค่ะ
คันแม่นว่า บอกปังๆๆๆก็ให้ ถ้าเพิ่นสงสารก็สิพอมีปัจจัยมาติสิได้เฮ็ดทำบุญนำกัน
ก็สิได้เฮ็ดอีก จ้ะ
แม่นสิได้เฮ็ดให้เพิ่นอีก
อืม
พอเว้าก็โอ้ยเว้าได้ก็ได้
พ่อเฒ่าพ่อคือสิดีใจเนาะ
แม่นดีใจเด้
ค่ะเพราะว่าลูกบ่ได้เฮ็ดหาโดนแล
แม้่
ว
นโอ๊ยมันก็ขาดปัจจุปัจจัยนี่ล่ะ
อืม
คือพอไปค้าขายเนี่ยสิได้เนาะ
จ้ะ
ก็สิได้เอากำไรบาทหนึ่ง2บาทก็ซื้อมาถุงละ10ก็สิไปขาย12จังซี่ ลูกค้าเขาก็ว่าต่อลงมา10คือเก่าแหม ก็ต้องให้เขาเขาว่าเขาบ่มีกินก็ต้องให้พอเป็นคนจังซั่น
อืม จ้ะ ค่ะ
พอเป็นคนว่าบางทีเขาบ่มีเขาก็อยาก เขาก็อยากก็ต้องให้เขาตัว
จ้ะ
ก็ไปหากินหม้องอื่นได้ซื้อบ่ซื้อมา5ถุงจังซี่คันไปซื้อขายถุงละ12นี่ก็เลยละ2บาท
อืม
บาดนี้
กำไรมันหมิ่นเนาะ
แล้วมันมีบัดนี้พอมาถือเขาต่อละซื้อมา10บาทขาย10บาทก็ขายให้
ถูกเซ็นอีกต่างหาก
ถือเส้นนี่ต่างหากโอ้ยเดี๋ยวเขาเจ้าเฮ็ดคักเลยวะ
<chuckles>
<laughs> ก็
น่าจะบ่เหลือเนาะพ่อเนาะ
บ่เหลือ
อืม
ก็พ่อนั่นไปนำมื้อเลยพ่อสิแบบว่าคันบ่ไปก็คิดฮอดเขาว่าบัดนี้ลูกค้าก็โทรนำบ่โทรก็
ค่ะ
บ่ไปก็เฮ็ดจั่งใดซั้นเอา ก็ต้องไปเขาก็คิดว่าคิดว่าย้านเขาบ่ได้กินได้อยากคือกัน
จ้ะ ค่ะ
พ่อก็เลยไปตั่ว ก็ไปส่ง
อืม
ก็คือเมื่อคืนนี่ไปเฮ็ดบุญมาเมื่อวานก็ดีใจพอดีใจแรง
อืม
พอดีใจ ดีใจว่าได้เฮ็ดบุญได้เฮ็ดอันนี้ไปให้เพิ่นแล้วผมคืนก็เข้าฝันเราก็ยิ้มยิ้มอีกแล้วเราโอ้ยยกบ่จักยกโป้บ่จักอิหยังอีกคือเก่าหั้นล่ะ
ค่ะ มีโครงการว่าสิ ทำบุญไปให้เพิ่นแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่มีปัจจัยเฮ็ด
แม่น บ่มีปัจจัยก็ทุนนั่นสิพอเอามาลงนี่มันก็บ่กี่พันเอง
ค่ะ จ้ะ
ก็เลยคันสิเอาทุนจากพ่อมาลงขายของนี่คันไปเฮ็ดให้พ่อตอนนี้เขาหาทุน
พ่อก็มีแค่เบี้ยคนพิการเนาะ
แม่นเบี้ยคนพิการ
อืม
ก็เลยจับเล็กจับน้อยขี่รถกันก็อย่างนี้ก็มีผู้เซ็นลักหนีก็มี
อืม
ผู้เซ็นลักหนี3,000ก็บ่ได้อันใดก็บ่ได้ว่าหยังดอกก็ชาติก่อนนี่พ่อของเขามา
จ้ะ
ชาตินี้เขามาเอาคืนเขามาทวงคืน
บัดนี้งวดว่างหั้นนี่ที่ว่าฝันแม่นแม่นน่ะฝันว่าจั่งใดพ้องวดเมื่อกี้ที่ผ่านมาที่ว่าเข้า8668นั่นน่ะ
ฮ้วยฝันว่าไปพ่อพาไปนำเนาะ
อืม
ไปนำแบบพ่อ ก็เลยว่าพ่อว่าอุ้ยนกใหญ่พ่อว่านะ
จ้ะ
บัดนี้เห็นห้วยนกใหญ่อีหลีเฮ็ดจั่งใดสิได้มันก็เลยว่า
อืม
บอกว่าพ่อเฮ็ดจั่งใดสิได้พ่อว่านี่โอ้สิยากหยังเอาปืนยิงเพิ่นว่า ปรากฏว่าพายปืนอยู่เนาะ จับขึ้นมายิงป้ง นกตกตุ๊บเลย <laughs> นกตกตุ๊บเลยเฮ้ยพ่อถูกแล้วว่าซั่นโอ้ย เอาบ่เอาแล้วว่าซั่น เอาจังได๋สิมันสิบ่ออก81บ่พ่อว่า ห้วย คันมันสิออก81ออกหยังก็สร้างมันเถอะนะแต่ว่าเขาสิออก81น่ะเอา6ใส่
อืม
8เราว่าจังซี่
เอา6ใส่8เป็น681
แม่น
พ่อเลยว่า เออ ให้หางเดียวไปตัดเอา
หางเดียวไปตัดเอาพ่อก็เลยให้ไปหางเดียวไปตัดเอาอันนี้เป็นเลขความฝัน
จ้ะ อืม
บางครั้งมันเพิ่นให้มา ก็มันก็มีเข้ามีหลุดคือกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลขความฝันบ่ได้พอบ่ได้เก่งบ่ได้หยังบ่ได้อีหยังจักอย่าง
จ้ะ เลขแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะพ่อเนาะ
แนว แม่นมีเข้ามีหลุด
ค่ะ แล้วบัดนี้งวดนี้ฝันแล้วบ่
ห้วยเพิ่นดีใจแฮงเด้เมื่อคืนนี้
อือ เพิ่นมาเข้าฝันอีก้บ่ค่ะ
โอ ย มาเข้าฝัน
อืม
พอมาเข้าฝันอีกแล้ว
ฝันว่าจั่งใดล่ะพ่อ
ฝันว่าไปเฮือนหลังหนึ่ง เฮือนหลังหนึ่งนั่นเราเอิ้นมามามาสิพ่อสิพาไป
อืม
ฝันว่าไปฮอด เนี่ยบ้านหลังนี้ล่ะเราว่าเราพาเข้าไปนะ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นบ้านเลขที่นั่น13เอาบ้านเลขที่คือ13พอ ไผว่าเราว่า
จ้ะ
พอว่าไผว่า พ่อน่ะว่า813น่ะว่า
อืม
ปานนั้นได้เฮ้ยผมก็เห็น13ว่า813ตัวลูกเราว่าจังซี่
โอ
เทิงเว้าเทิงหัวไหม
้ แต่ว่าในความฝันน่ะพ่อเห็นแต่13
เห็น13แต่ว่าพ่อบอกว่า
แต่ว่าเฒ่าพ่อที่เสียไปแล้วน่ะ
แม่น
เพิ่นว่า813
813เพิ่นว่า
เออ เราน่ะบ่เห็นเลข8แต่ว่าเฒ่าพ่อเพิ่นเห็น
บ่เห็น แม่นพ่อเพิ่นเห็น ก็คือกันกับยิงปืนนั่นล่ะยิงปืนถึงนกตกซุปนั่นน่ะ
อืม จ้ะ
มันเพิ่นว่าบ่มัน81บ่พ่อบอกว่าเอา6ใส่เด้อเพิ่นว่าเห็นบ่
จ้ะ
นี่เพิ่นก็เห็นบ้านเลขที่นั่น13แต่ว่ามันสิยากหยัง
อืม
มันบ่แม่น13เลยว่ะแล้วว่า813 8ไปไสแล้วว่ะ
จ้ะ
<laughs> อันนี้เป็นความฝันความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
อันนี้พ่อก็บ่ได้อันนี้หรอกเว้าตามความฝันพ่อเว้าตามความเป็นจริง สิ่งที่พ่อฝันก็เว้าตามความฝันแต่ว่าเลขมันมีเข้ามีหลุด
จ้ะ อืม
เพราะว่าก็ ผู้บ่เชื่อก็บ่เป็นหยังผู้เชื่อก็ค่อยเป็นค่อยไป
จ้ะ ค่ะแม่นอยู่เนาะ
จังซี่ล่ะ
อันนี้เราก็บ่สามารถสิไปบังคับความฝันเราได้เนาะค่ะเนาะ
แม่นบ่สามารถได้แต่ว่าก็สิฝันเห็นเราแล้วดีใจที่ว่ามาเฮ็ดบุญ
อืม
เราก็สิอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลนั่นล่ะ
โอ้ ทีเด็ดมาอีกแล้วหางเดียว
ทางเดียวคือเก่า <laughs> ตัดโลดล่ะตัดเอาโลด
ตัดเอาบ่ค่ะพ่อ เอ้าผู้ลางคนเพิ่นว่า โอ๊ย ว่างหั้นนี่ไปเน้น18เนาะพ่อเนาะ
นั่นเนาะ
แต่ว่าพ่อก็บอกว่าให้เท่อๆกันเดะเนาะ
บ่เท่าๆกันเพราะว่า
จ้ะ
เป็นอิน18โอ้ยคันออก18เขาว่าเขาก็ว่าเขาโทรมา
ก็ฟันธงบ่ได้เนาะพ่อว่ามันสิมาตัวใด
แม่มันเป็น
แต่ว่าพ่อว่าให้ไปวนเอาในนี้
บ่เท่านี้
อืม แต่ว่าพ่อมักตัวใดจ้ะมื้อนี้
มื้อนี้บ่
แม่น
พ่อน่ะมัก13
อืม พ่อมัก13
แม่น เพราะว่าพอเห็นเลข13เด้
จ้ะ อืม
มันได้พ่อน่ะว่า มันบ่13เลยลูก มันก็เอา3ตัวใส่โลดว่า813นะว่าจังซี่
จ้า
ในความฝันพ่อนั้น
เออผู้ใดว่าอั่นบ้านเลขที่13มัน 813ตั่วติเพิ่นว่า
แม่น เออเพิ่นว่า813เพิ่นว่า
อ๋
มันเลข3ตัวได้ลูกเพิ่นว่าจังซี่
จ้า
คือว่าเห็นพอลูกคือเห็น2ตัวเพิ่นว่าพ่อเห็น3ตัวได้813แล้วว่า
ค่ะ
แต่ว่าพ่อน่ะมัก13
มัก13แฮง
แม่น
จ้าแต่ว่าก็ให้เท่าๆกันล่ะไป
แม่นก็ให้เท่าๆกัน แต่ว่าให้ไปแล้วนี่ปัญหามันออกมาปัญหาความฝันมันแม่นกันว่าอย่าว่าบ่ถูกเด้
เออ <chuckles>
พ่อก็ให้พ่อให้เราได้นี่เอาไปพิจารณาเบิ่ง
จ้าเอา พ่อยกให้พี่น้อง FC เบิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะ
นี่ ที่แรกกันพอเห็นบ้านเด็กที่เขานั่นติดเปอร์เจอ 13 แต่พ่อนั่นบอกว่า
อืม โอ้
หวย13จังได๋พ่อว่า813นะว่าจังซี่
จ้า
บ้านเลขที่813เด้อเราว่า
813
แม่น
แต่ว่าตัวที่พ่อมักก็คือ13เนาะพ่อเนาะ
13พอมา
อืมอันนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เป็นแม่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชอบค่อยตามเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
เลขมันมีเขามีหลุดเด้อ
ค่ะก็มันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นเลัขความฝันของพ่อสวาทเนาะค่ะ
คร บ แม่นนี่เป็นความฝัน
ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ FC
แคปหน้าจอไปเด้อเอานี่ FC ทุกคน
ค่ะ
พอมาให้ตามสัญญาเด้พอบ่เป็นคนบอกแวกก็ยังว่า
ค่ะ
พอเป็นคนตรงๆ
ค่ะโอ้เลขพ่อสวาทก็มีบ่หลายเนาะค่ะเนาะเป็นชุดประหยัดงบเนาะค่ะ
บ่หลายบ่หลาย แม่นประหยัดงบ
อืมชุดประหยัดงบเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
<laughs>
FC เนาะ ค่ะ
ส่วนตัว
ค่ะเอาให้พ่ออวยพรให้แหน่พ่อ
ให้ FC ทุกคนเด้อให้มีความสุขความเจริญ ซื้อหยังซื้อมื้อนี้ก็ให้ปังๆเฮงๆ
อืม
ร่ำๆรวยๆมันสิไปใส่เงินทองก็กลับมาหาพวก
ค่ะ
FC ทุกคนนั่นล่ะแล้วก็แอดมินนำ
ค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะพ่อ
นั่นล่ะให้มีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆคู่คนคู่คนเด้อ
ค่ะขอบคุณพ่อสวาทหลายๆจ้า
ให้มีความสุขความเจริญ ครับ
มื้อแลงให้ได้ยินข่าวดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นะอยากพออยากยินข่าวดีครับดีครับ
อืมตำลาวแซ่บๆ
แม่นพ่อก็อยากยินข่าวดีอยู่เด้
ค่ะ
พอได้ยินข่าวดีนี่พอดีใจเด้ดีใจแฮง